นับตั้งแต่มีการประกาศว่านักร้องสาวอย่าง Halle Bailey จะมารับบทเป็นเจ้าหญิงเอเรียลในภาพยนตร์เรื่อง The Little Mermaid ของ Disney กระแสตอบรับก็ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายในทันทีครับ ฝ่ายแรกก็คือฝ่ายที่พร้อมจะสนับสนุน และไม่มีปัญหาหากว่าเจ้าหญิงเอเรียลเนี่ยจะรับบทโดยคนผิวดำนะครับ แต่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งดูจะเป็นเสียงส่วนใหญ่นั้น ดูจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการคัดเลือกนักแสดงในครั้งนี้ของ Disney สักเท่าไหร่ครับ เหตุผลหลักก็คงจะหนีไม่พ้น การคัดเลือกนักแสดงโดยที่ไม่เคารพต่อต้นฉบับนั่นเองครับ แต่รู้หรือไม่ครับว่าการสลับเชื้อชาติและก็สีผิวของนักแสดงกับตัวละครที่พวกเขารับบทนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกกับภาพยนตร์เรื่อง The Little Mermaid นะครับ แต่มันอยู่คู่กับวงการภาพยนตร์มานานแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างจังโก้จากภาพยนตร์เรื่อง Django Unchained ของผู้กำกับภาพยนตร์อย่างเควินติน ทารันติโนครับ ต้นฉบับที่แท้จริงของตัวละครจังโก้นั้นเป็นคนผิวขาวนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องจังโก้ออกฉายในปี พันเก้าร้อยหกสิบหก และก็นำแสดงโดยฟรังโกเนโรครับ ก่อนที่ในฉบับปี สองพันสิบสอง เรื่องราวจะถูกตีความใหม่ พร้อมกับโฟกัสไปที่การปลดแอกของทาสผิวดำแทนครับ โรเบิร์ตเนวิลตัวละครของวิลสมิธจากภาพยนตร์เรื่อง I Am Legend ก็ถูกบิดออกจากต้นฉบับอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะในนวนิยายต้นฉบับที่เขียนโดยริชาร์ดแมทเทอร์สันนั้น ได้บรรยายตัวละครนี้เอาไว้ว่า เขาเป็นชายผิวขาว ตัวสูง มีรูปปากที่ยาว และก็มีตาสีฟ้าสดใสครับ แต่อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่า การที่วิลสมิธมารับบทเป็นโรเบิร์ตเนวิลนั้น มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ อีกหนึ่งตัวละครสำคัญแห่งโลกภาพยนตร์ก็คือเรดจากภาพยนตร์เรื่อง The Shawshank Redemption นั่นเองครับ โดยภาพยนตร์นั้นสร้างมาจากเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า Rita Hayworth and Shawshank Redemption ของนักเขียนอย่างสตีเฟนคิงนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้เขียนตัวละครอย่างเรดเอาไว้ให้เป็นชายผิวขาวชาวไอริช แต่ก็อย่างที่ได้เห็นกันนะครับว่ามอร์แกนฟรีแมนนั้นสามารถรับบทบาทนี้ได้อย่างแนบเนียนไร้รอยต่อ อีกทั้งยังทำให้เขาเนี่ยได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วยซ้ำไปครับ หรือตัวละครอย่างโรเบิร์ตแมคคอลเจ้าของฉายานักฆ่าโฮมโปรจากภาพยนตร์เรื่อง The Equalizer ซึ่งรับบทโดยเดนเซลวอชิงตันนั้น จริงๆ แล้วมีต้นกำเนิดมาจากซีรีส์ทางโทรทัศน์ที่ออกฉายในปี พันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ และหากเราย้อนกลับไปดูซีรีส์ต้นฉบับเนี่ยเราก็จะพบครับว่าโรเบิร์ตแมคคอลเป็นคนผิวขาวที่รับบทโดยเอ็ดเวิร์ด วูดเวิร์ดครับ นอกจากนี้เดนเซลวอชิงตันยังรับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง The Magnificent Seven ซึ่งเป็นผลงานที่รีเมคมาจากภาพยนตร์แอคชั่นในปี พันเก้าร้อยหกสิบ และแน่นอนครับว่ากลุ่มเจ็ดสิงห์แดนเสือนั้นเป็นคนผิวขาวทั้งหมดครับ และก็ไม่ได้มีความหลากหลายด้านเชื้อชาติเหมือนกับฉบับปี สองพันสิบหก เลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ The Magnificent Seven ฉบับปี พันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็เป็นการหยิบเอาภาพยนตร์เรื่อง Seven Samurai ของผู้กำกับภาพยนตร์ระดับตำนานอย่างอากิระคุโรซาวะซึ่งออกฉายในปี พันเเก้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยมาดัดแปลงอีกต่อหนึ่งด้วยครับ ขณะที่ดิสนีย์เองเนี่ยก็เคยทำแบบนี้มาแล้วนะครับ โดยเฉพาะกับผลงานจาก Marvel Cinematic Universe ครับ ไล่มาตั้งแต่ตัวละครสำคัญอย่าง Nick Fury ซึ่งรับบทโดย Samuel L. Jackson นั่นเองครับ โดยหัวหน้าของหน่วย SHIELD ตามหนังสือการ์ตูนนั้นถูกออกแบบให้เป็นชายอเมริกันผิวขาว และก็มีผมสีน้ำตาลครับ ซึ่งในสมัยที่ เอ็ม ซี ยู ยังไม่ถือกำเนิดขึ้นนั้น ตัวละครนี้เคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่อง Nick Fury Agent of ส ฮีลด์ มาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยแสดงนำโดยเดวิด ฮัสเซลฮอฟที่ดูจะตรงกับคาแรคเตอร์จาก comic แบบสุดๆไปเลยนะครับ ในขณะที่เมื่อซามูเอล แจ็กสันก้าวเข้ามารับบทบาทนี้ใน เอ็ม ซี ยู เขาก็สามารถทำให้ผู้ชมหลงรักได้ในทันทีครับ ตัวละครอย่างวาลคิรีเป็นอีกหนึ่งตัวละครพิมพ์นิยมในเวอร์ชัน comic เลยนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยถูกเขียนให้เป็นหญิงสาวผิวขาว ผมบลอนด์ดูมีเนื้อมีหนัง และก็นุ่งน้อยห่มน้อยครับ แต่การคัดเลือกเทสซาทอมสันมารับบทบาทนี้ พร้อมกับปรับลุคของเธอให้ตรงกันข้ามกับหนังสือการ์ตูนต้นฉบับอย่างสิ้นเชิง มันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับตัวละครเลยครับ คำถามสำคัญสำหรับกรณีนี้ก็คือ เพราะอะไรนักแสดงที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนี่ยถึงไม่ได้โดนกระแสต่อต้านหนักเท่ากับที่ Halle Bailey โดนกับภาพยนตร์เรื่อง The Little Mermaid นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่ามันมาจากภาพจำครับ แทบทุกบทบาทที่ผมยกตัวอย่างเอาไว้นั้นไม่ได้มีภาพจำที่เด่นชัดด้วยเหตุผลหลายประการนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเพราะว่าไม่เคยรับชมภาพยนตร์ต้นฉบับนะครับ ในขณะที่บางคนก็ไม่เคยอ่านนวนิยายหรือว่าอ่าน comic ขณะที่บางคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าภาพที่เราเห็นบนจอนั้นผ่านการดัดแปลงมาจากต้นฉบับอีกทีหนึ่งครับ นั่นทำให้การปรากฏตัวของนักแสดงและก็ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการทำลายภาพจำของต้นฉบับครับ เพราะว่าผู้ชมไม่ได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงจากต้นฉบับแต่อย่างใด ในทางกลับกัน มันนับเป็นการสร้างภาพจำที่ผู้ชมเนี่ยมีต่อตัวละครนั้นๆต่อไปในอนาคตนะครับ ลองนึกดูง่ายๆก็ได้นะครับว่าหาก เอเวนเจอร์ภาคต่อไปเนี่ยนิกฟิวรี่กลายมาเป็นคนผิวขาว ทุกคนจะรู้สึกอย่างไรครับ แต่กับกรณีของเจ้าหญิงเอเรียลใน The Little Mermaid นั้น มีภาพจำจากแอนิเมชันดั้งเดิมที่เด่นชัดมากๆนะครับ เพราะมันเป็นแอนิเมชันที่ผู้ชมจำนวนมหาศาลเนี่ยเติบโตขึ้นมาพร้อมกับมันครับ ดังนั้นการเกิดกระแสต่อต้านอย่างรุนแรงในครั้งนี้ จึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ โดยส่วนตัวแล้วผมพูดแทนดิสนีย์ไม่ได้นะครับว่า พวกเขาคัดเลือก Halle Bailey มาแสดงบทบาทนี้เพื่ออะไร แต่ผมอยากจะชวนทุกท่านมามองในมุมกลับกันครับว่า หาก Halle Bailey สามารถโชว์ฝีมือการแสดงของเธอได้อย่างไร้ที่ติ และภาพยนตร์เรื่อง The Little Mermaid ฉบับปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เป็น The Little Mermaid ฉบับแรกที่ผู้ชมรุ่นใหม่เนี่ยจะได้รับชมมัน เหมือนกับที่ผู้ชมรุ่นเราเนี่ยได้เห็นโรเบิร์ตเนวิลฉบับวิลสมิธ ได้เห็นเรดฉบับมอร์แกนฟรีแมน หรือได้เห็นโรเบิร์ตแมคคอลฉบับเดนเซลวอชิงตันเป็นครั้งแรกครับ มันก็นับเป็นการสร้างภาพจำใหม่ๆสำหรับคนรุ่นต่อไปที่จะมีต่อ The Little Mermaid พร้อมเปิดกว้างสำหรับความหลากหลายในฐานะมนุษย์ได้อย่างไร้ข้อกังขานะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับผลงานสุดท้ายด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะภาพยนตร์แต่ละเรื่องนั้นไม่อาจวัดคุณค่าได้เพียงแค่การสลับเชื้อชาติและก็สีผิวของนักแสดงกับตัวละครเท่านั้นนะครับ หากแต่มันยังเต็มไปด้วยเงื่อนไขต่างๆ มากมาย ทั้งมุมมองในการตีความ การเขียนบทภาพยนตร์ กระบวนการถ่ายทำ รวมไปถึงการเล่าเรื่องโดยรวมของภาพยนตร์ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งบางครั้งการฉาบหน้าด้วยคำว่าการสนับสนุนความหลากหลาย มันก็ไม่เพียงพอที่จะกอบกู้ผลงานที่แย่แบบสุดกู่ได้ครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้น คุณภาพของผลงานสุดท้ายที่จะออกสู่สายตาของผู้ชมนั่นเองครับ มาร่วมพิสูจน์กันนะครับว่า Halle Bailey และ The Little Mermaid ฉบับปี สองพันยี่สิบสาม นี้ จะสามารถสร้างภาพจำใหม่ๆให้กับผู้ชมได้หรือไม่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ